วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนที่กำลังจะมาถึงนี้ได้กลายเป็นวันประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งของภูมิภาคอาเซียน โดยเฉพาะในความสัมพันธ์ระหว่างไทยและกัมพูชา หลังจากที่ทั้งสองประเทศตกลงกันภายใต้กระบวนการเจรจาทางการทูตที่ยืดเยื้อมานานกว่า สาม ปีให้เริ่มถอนอาวุธหนักในเฟสแรก ออกจากแนวชายแดนโดยเฉพาะพื้นที่ที่เป็นจุดพิพาทในเขตภูมะเขือเขาพระวิหาร ซึ่งตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมาเคยเป็นจุดตึงเครียดทางทหารและสร้างแรงสั่นสะเทือนทั้งในเชิงความมั่นคงและเศรษฐกิจของทั้งสองประเทศ ข่าว ดีเดย์ หนึ่ง พยยักษ์นี้ถูกเผยแพร่อย่างกว้างขวางในทุกสำนักข่าว ทั้งไทยและต่างประเทศเพราะนี่ไม่ใช่เพียงแค่การถอนรถถัง ปืนใหญ่หรือฐานยิงจรวดเท่านั้นแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของการเปิดหน้าใหม่แห่งสันติภาพ ระหว่างสองประเทศที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน ทั้งในมิติของมิตรภาพการค้าชายแดนและความขัดแย้งที่บางครั้งรุนแรงถึงขั้นสูญเสียชีวิตของทหารและประชาชน ฝ่ายไทยภายใต้การนำของรัฐบาลชุดปัจจุบัน ยืนยันว่าการถอนอาวุธในครั้งนี้เป็นไปตาม ข้อตกลงร่วมเพื่อการลดความตึงเครียด ที่มีองค์การสหประชาชาติและอาเซียนร่วมเป็นผู้สังเกตการณ์ โดยจะเริ่มจากการถอนกำลังรถถัง ปืนใหญ่และหน่วยลาดตระเวนหนักออกจากพื้นที่ระยะ สิบ กิโลเมตรจากแนวชายแดนที่มีข้อพิพาท ซึ่งในเฟสแรกนี้จะใช้เวลาไม่เกิน สามสิบ วันส่วนเฟสต่อไปจะเป็นการถอนอาวุธเบาและลดจำนวนกำลังพลลงอย่างค่อยเป็นค่อยไป ในขณะที่รัฐบาลกัมพูชาภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตได้ออกแถลงการยืนยันเช่นกันว่า การร่วมมือในครั้งนี้ถือเป็นก้าวแรกของมิตรภาพอันแท้จริง ที่จะนำไปสู่ความสงบถาวรในภูมิภาค เขายังกล่าวเพิ่มเติมว่าเราจะไม่ปล่อยให้ประวัติศาสตร์แห่งความขัดแย้งเป็นภาระของคนรุ่นใหม่ แต่จะเปลี่ยนมันให้เป็นบทเรียนนะคะองค์การอยู่ร่วมกันอย่างสันติ คำพูดนี้สร้างเสียงชื่นชมอย่างกว้างขวางในหมู่นักการเมืองและประชาชนกัมพูชา การถอนอาวุธในเฟสแรกนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องของทหารหรือรัฐบาลเท่านั้น แต่ยังส่งผลต่อประชาชนในพื้นที่ชายแดนโดยตรง ชาวบ้านในจังหวัดศรีสะเกษสุรินทร์และสระแก้วต่างออกมาแสดงความดีใจหลายคนกล่าวว่าพวกเขาไม่อยากได้ยินเสียงปืนหรือเห็นทหารในสนามรบอีกต่อไป เพราะมันนำมาซึ่งความกลัวและความไม่แน่นอนในชีวิต การประกาศดีเดย์ครั้งนี้จึงเหมือนแสงแห่งความหวังที่จะเปลี่ยนชีวิตของพวกเขาให้กลับมาปกติอีกครั้ง ขณะเดียวกันฝ่ายนักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงและนักวิชาการระหว่างประเทศก็มองว่า การตกลงถอนอาวุธในครั้งนี้เป็นผลพวงจากแรงกดดันของหลายประเทศ โดยเฉพาะจีนสหรัฐอเมริกาและญี่ปุ่นที่มีผลประโยชน์ร่วมในภูมิภาคอินโดจีน เนื่องจากพื้นที่ดังกล่าวเป็นเส้นทางยุทธศาสตร์ขององค์การขนส่งพลังงานและการค้าระหว่างอ่าวไทยกับทะเลจีนใต้ ทั้งสามประเทศจึงต้องการให้ความขัดแย้งนี้จบลง เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ที่กระทบต่อความมั่นคงของภูมิภาค สื่อญี่ปุ่นรายงานว่ารัฐบาลโตเกียวได้ยื่นข้อเสนอด้านความช่วยเหลือทางเศรษฐกิจและโครงสร้างพื้นฐานให้ทั้งไทยและกัมพูชา เพื่อแลกกับการลดความตึงเครียดทางทหาร ขณะเดียวกันจีนก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่ทางการทูตระดับสูงเข้ามาเป็นผู้สังเกตการณ์พิเศษ โดยมีเป้าหมายเพื่อรักษาผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจของจีนในพื้นที่ตะวันออกของกัมพูชา ซึ่งมีโครงการเหมืองและนิคมอุตสาหกรรมที่จีนถือหุ้นอยู่ ฝ่ายสหรัฐอเมริกาเองก็จับตามองสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิด เพราะไทยถือเป็นพันธมิตรเก่าแก่ของอเมริกา และเป็นศูนย์กลางทางการทหารที่สำคัญของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การถอนอาวุธในครั้งนี้จึงถูกมองว่าเป็นการเคลื่อนไหวเชิงบวกที่ช่วยสร้างเสถียรภาพในภูมิภาค และลดความเสี่ยงจากการแทรกแซงของมหาอำนาจในอนาคต อย่างไรก็ตามแม้ว่าการถอนอาวุธจะถูกมองว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งสันติภาพ แต่ก็ยังมีเสียงวิจารณ์จากบางฝ่าย โดยเฉพาะกลุ่มทหารเกษียณและนักชาตินิยมที่มองว่า การลดกำลังในพื้นที่อ่อนไหวเช่นนี้ อาจทำให้ไทยเสียเปรียบหากเกิดความขัดแย้งขึ้นอีกครั้งในอนาคต พวกเขาเตือนว่ารัฐบาลต้องมั่นใจว่าฝ่ายกัมพูชาจะปฏิบัติตามข้อตกลงอย่างแท้จริง ไม่ใช่เพียงการแสดงภาพลักษณ์ต่อโลกภายนอก ในอีกด้านหนึ่งสื่อกัมพูชาบางสำนักกลับรายงานว่า ทหารของตอนมีความกังวลว่าฝ่ายไทยอาจยังคงซ่อนอาวุธบางส่วนไว้ในแนวหลัง ซึ่งอาจกลายเป็นปัญหาในภายหลัง จึงเรียกร้องให้มีคณะกรรมการร่วมจากทั้งสองประเทศลงพื้นที่ตรวจสอบอย่างโปร่งใส เพื่อสร้างความเชื่อมั่นร่วมกัน การเริ่มถอนอาวุธในเฟสแรกจึงถือเป็นเพียงจุดเริ่มต้น ของเส้นทางสันติภาพที่ยังต้องเผชิญกับความท้าทายอีกมากมาย ทั้งในเรื่องขององค์การตรวจสอบการกำหนดเส้นเขตแดนอย่างเป็นทางการ และการพัฒนาเศรษฐกิจชายแดนให้กลับมาคึกคักอีกครั้ง ในพื้นที่ชายแดนตอนนี้บรรยากาศเริ่มเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด จากเดิมที่เคยเต็มไปด้วยค่ายทหารและป้ายเตือนเขตห้ามเข้า บัดนี้เริ่มเห็นชาวบ้านกลับมาทำการค้า ร้านอาหารและตลาดชายแดนเริ่มเปิดขายสินค้ากันอีกครั้ง เสียงหัวเราะของเด็กๆกลับมาแทนที่เสียงรถถังและปืนกล การเริ่มต้นครั้งนี้จึงไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของรัฐบาลหรือทหารเท่านั้น แต่เป็นเรื่องของผู้คนที่ต้องการอยู่ร่วมกันโดยไม่ต้องกลัวสงครามอีกต่อไป ในช่วงท้ายขององค์การประชุมร่วมกันระหว่างคณะกรรมการไทยกัมพูชา ได้มีการประกาศว่าจะตั้ง เขตสันติภาพร่วม ขึ้นในพื้นที่ชายแดนบางส่วนเพื่อใช้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ และเป็นจุดแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมของทั้งสองประเทศ ถือเป็นแนวคิดที่สะท้อนถึงอนาคตใหม่ที่ทั้งสองชาติหวังจะสร้างร่วมกัน การถอนอาวุธหนักเฟสแรกนี้อาจไม่สามารถลบล้างบาดแผลในอดีตได้ทั้งหมด แต่ก็เป็นก้าวย่างแรกที่สำคัญ ที่จะนำไปสู่ความเข้าใจและความไว้วางใจระหว่างกัน และในอนาคตอันใกล้นี้หากทั้งสองประเทศสามารถดำเนินการได้ครบทุกเฟสตามแผนที่วางไว้ ภูมิภาคอินโดจีนอาจกลายเป็นภูมิภาคแห่งสันติภาพและความร่วมมืออย่างแท้จริง ซึ่งจะเป็นผลดีต่อทั้งไทยกัมพูชาและประเทศเพื่อนบ้านโดยรอบ คนไทยจำนวนมากต่างจับตามองวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนี้ด้วยความหวังเพราะมันคือจุดเริ่มต้นของบทใหม่ในประวัติศาสตร์ ที่อาจเปลี่ยนโฉมหน้าความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาไปตลอดกาล จากคู่ขัดแย้งสู่คู่มิตรที่เดินหน้าไปด้วยกันเพื่ออนาคตของภูมิภาคนี้อย่างมั่นคงและยั่งยืน